สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสพาโชคสพารวย channel ครับ มื้อนี้แอดสิพาพี่พาน้องไปพบกับอดีตของปู่จอยครับซึ่งแต่ก่อนเพิ่นก็บวชอยู่วัดดงนาเพื่อนครับสมัยนั้น ปู่จอยเพิ่นเคยฝันและฝันแม่นครับถูกตั้งหลายงวดครับติดครับ เพิ่นบอกว่าตั้งแต่เพิ่นสึกออกไปเพิ่นก็ถูกหวยมาตลอดว่าซั่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับถูกมาห้าหกงวดว่าซั่น สำหรับงวดนี้เพิ่นได้แนวทางตัวใดเพิ่นฝันว่าจังใดตามแอดมาครับไปฟังไปเบิ่งนำกันครับ
นี่เลยบ่ให้ บัดนี้มัน
ตั้งแต่ตั้งแต่สึกไปแล้วถืกจักงวดแล้วก็
หก
หกงวดแล้ว
เออเขาเต็มๆออกมาแต่สามศูนย์มา หนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งเนี่ยก็มาเรื่อยๆอันงวดนั้น
อืม ตั้งแต่งวดสามศูนย์ หนึ่งเก้า
เออ เออ
แล้วก็เจ็ดเก้าบ่หรือตัวใด เอาบ่ไหม
เจ็ด เจ็ดหนึ่ง
โอ้เจ็ดหนึ่ง
เออก็ถือ อันเพิ่นไปจั่งซี้เพิ่นไปหาเพิ่นให้ปัญหาอันบ่ล่ะ อันงวดมันออกกันเก้าหนึ่งเพิ่นว่าอึ่งเป็นหยัง เพิ่นเอากบกับอึ่งไว้ให้แม่นบ่
อืม
เอากบกับอึ่งไว้ให้อึ่งก็เป็นหนึ่งกบมันก็เป็นเก้าตัวมันก็ปึกแท้ว่าซั่นเนี่ยมือใส่หัวข่อยเอง
อืม โอ้
งวดนั้นก็ออกเก้าหนึ่งเนาะ
ออกเก้าหนึ่งตี
เออ งวดนั้นได้เถียงกันงวดนั้นออกแปดหนึ่ง เพิ่นเอาปลาเข็งไปให้ตัวบักใหญ่ซ้ำหมอนนี่
อืม
ก็เลยตีเอาว่าปลาก็เป็นหนึ่งตัวหนึ่งกับตัวหนึ่งนี่แล้วปลาก็เป็นแปดตัวว่าซั่น ผู้ใหญ่ดำเราเว้าเถียงกันดิ ปลามันเป็นแปดเด้อลูกว่าซั่น โอ้ยปลาเข็งมันบ่ปลาดุกก็ว่า ปลาเข็งมันปลาดุกมันออกมาก็ออกแปดหนึ่งนี่
อืม
บัดนี้งวดมันออกในเพิ่นว่าคันเลขออกงวดออกสองสี่เนาะสี่สองนี่ เพิ่นว่าคันเลขออกวันจันทร์ออกวันที่สองนี่มันสิออกสองสี่เด้อว่าซั่น เพิ่นเพิ่นไปบอก อ๋อมันแม่นอยู่บ่ ที่แรกเพิ่นไปไปให้ตัวนี้ไว้มันบ่แม่นเด้อลูกคันเลขออกวันจันทร์มันสิออกสองสี่ว่าซั่น มันก็ออกกันสองสี่ถึงสี่สองนี่ล่ะ
ออกสี่สองบ่
อืมนี่ล่ะ เอองวดต่อมางวดวันสุดท้ายมันบอกหยังว่าเพิ่นก็
งวดวังหนึ่งนี่บ่
งวดวันหนึ่งเพิ่นให้มา งวดที่มันมาขัดกันนี่นี่ที่แรกเพิ่นให้ สามหามาแล้วมันออกบ่ได้คันออกหาสามสามหานี่ มันยากว่าซั่น
เพิ่นว่าน่ะ
เออเพิ่นเว้ากัน เพิ่นว่ามันยาก เอายากแน่ใด ยากมันสิบ่อิหยังล่ะมันยากว่าซั่นเอาเอาเอาจั่งซี้ซะให้ลูกเอา
อืม
เอาสามสี่ซะว่าซั่น
อืม
เอาเอาง่ายคันไปเอา หนึ่งสองมันคือเขามันบ่ได้ดอกว่าซั่น
อืม
มันยาก <laughs> ออกหาสามก็บ่ได้เพิ่นว่า เถียงกันแต่เพิ่นล่ะมีไปสองคน ก็เลยว่าสิเอาแท้ๆก็เลยว่าเอาเลยบอกเพิ่นนั่นซุ่มเพิ่นซื้อซุ่มตัวดำซุ่มใดล่ะก็เลยว่าเอา สามกับสี่ล่ะเพิ่นให้ก็เลยว่าจั่งซั้น
งวดที่ผ่านมาวันเอาไป
เอองวดผ่านมาเพิ่นว่ามันขัดอยู่นี่พ่อให้ไปบ่ได้
เพิ่นว่าน่ะ
มือขึ้นบ้านเออมือขึ้นบ้านก็นอนอยู่หน้าบัดนี้ก็ซาเล้งจอดไว้นี่มีผู้ใหญ่ๆคือเก่าล่ะ
อืม
ไปเพิ่นก็ไปนั่งอยู่ซาเล้งผู้หนึ่งเกี่ยวบ่เลขว่าซั่น อันนี้เขาก็บ่ได้บอกผู้ใดเด้อเขาเว้าความฝันสู่ฟัง
อืม
อันเพิ่นนั่งอยู่ซาเล้งผู้หนึ่งเพิ่นย่างไปหั่น ก็เลยโอ้ยเลขก็เอาให้มันถูกแน่ก็เลยว่า หาปากกามาเอาซั่นโอ้ยมันอยู่หน้ามันสิมีปากกาบ่ ก็เลยไปหาเบิ่งอันของหลานมันเอาไว้เสากลางเดี๋ยวหามันก็เด้อก็เลยวาจั่งซี้ ก็นั่งเว้ากันจังซี่ล่ะก็เลยไปซอกเห็นโอ้เห็นแล้วปู่ เอาเขียนให้แน่เขียนชัดๆเด้อเลยวาจั่งซี้
ในฝันแม่นบ่
เออในฝัน
อืม
ผู้หนึ่งมานั่งหัวใดผู้ที่เขียนผู้หนึ่งนั่งอยู่ซาเล้ง เอามึงเอาเขียนหาสามลงไปซั่น อันผู้นั้นผู้เขียนก็เลยเหลียวมึงมันบ่คักก็เลยว่าเขียนคักๆแน่มันบ่เห็นหุง ก็บอกในความฝันนั่นล่ะก็เขียนลงไป
อืม
บัดนี้เขียนลงมา สามนี่ชัดอยู่ตัวนี้มันเป็นห้า หึงเอาสองมาใส่ก็ได้ตัวเพราะว่าหาหยังคือไปเฮ็ดรูปๆจังซี่ คือเขาเขียนสิเนาะ
อืมในฝันนะ
แต่ว่าสามนี่เออแต่ว่าสามนี่แจ้งแล้วล่ะ บัดนี้นี่เป็นหาเด้อบัดนี้มันรูป อันนี้มันสิไปแนมเป็นเลขหยังนี่ เว้ากันจังซี่ เอามันก็เลขหาตัวมันเกี่ยวสองใส่ก็ได้ตัวว่าซั่น อันผู้เขียนเว้า
อืม ผู้เขียนแล้วมันเอาไป
เออ นี่เอานี่มันมันมันเป็นจังซี่เนาะขีดมาก็เลยว่าหาหยังคือบ่ชัดแท้เขียนให้ชัดแน่ก็เว้ากัน มันก็หาตัวนี่ว่าซั่นมันเห็น ตีเป็นลบสองก็ได้ตัวว่าซั่น บัดนี้งัวเลยส้นกันข่อยเลยหูเมีย
โอ้โห มั่วอีหลี
เอองัวต่ำมันควักกันตื้นต่ำเลยหูเมีย
อืม
แต่แต่เก่าเพิ่นนั่นเอาให้จังซี่มันมันก็เข้าอยู่ซุงวดอยู่
ขันซ่าแต่เก่าวันละไป
เออมันเข้าแต่สีออกไปเข้าเจ็ดหกงวดมาพลาดงวดที่เจ็ดเหรอเพิ่นว่ามันชิงกันว่าซั่น
อืม
พอให้บ่ได้
เขาหกงวดเลยตีตั้งแต่ศึกไปได้จักเดือนแล้วเนี่ย
เออ ก็อยู่ประมาณสามเดือน
สามเดือนเนาะ
สามเดือนกว่า สิแต่เดือนสามแหม
อืมแม่นแม่นฝันย่ำได้กับเขาย่ำนั่นละแม่ตี
เออเพิ่นมาบอก มัน
เพิ่นนี่หมายถึงไผอันตาจ่อย
ปูปูไผ
ผู้ไผเนี่ยเอาผู้ไผเจ้าของวัดเฮาเนี่ย
เออวันปูไผเพิ่นไปเพิ่นสิเว้าเด้ละ เอามื้อนั้นปลุกข่อยไปเก็บเห็ดเนาะ
อืม
เมื่อกี้ลูกเขาลูกว่าซั่นนี่ไปเก็บบ่เห็ด เอาไปอยู่ปู่ ก็ลุกขึ้นมาปู่ใหญ่ๆนั่นว่าล้านๆดอก มึงสิเอาบ่นี่ว่าซั่นเอาหยัง อันงวดออกสามศูนย์เนาะมึงสิเอาบ่กับปั้นกู
อืม โอ
มึงเอาบ่กับปั้นว่าก็
้
เดี๋ยวอีหยังเอามันกินบ่ได้เด้มึงสิไปเก็บบ่เห็ดเด้อไปก็ลุกขึ้นมา อันเห็ดบ่ออกเห็ดผึ่งท่ามมึงก็ได้อยู่ดอกนึงมื้อนั้น
อืม
ก็งวดจนพระครูเพิ่นไปฉันนั่นเพลนำผัดว่าข่อยนั่งตีฝาค่ำๆตีหยังข่อยก็บ่ได้เฮ็ดหยังข่อยนั่งอยู่หั่น ว่า หน้าใกล้ๆกัน สูมาซื่อสูบ่เอาข้าวให้กูกินจักเที่ยว่าซั่น
โอ้ในฝัน
บ่แล้วนั่งเว้ากับไทยกแก่นเด้อ ก็มีไทยกแก่นมีตุดำพระครูเพิ่นไปฉันเพลนำกับปู่นี่ก็ไป
อ๋อ
ก็ฉันเพลแล้ว ปู่นี่เพิ่นก็พระครูเพิ่นสิกลับมาแม่นบ่
อืม
กลับมานี่ว่าข่อยนั่งเว้าคือนั่งเว้าอยู่กับเจ้าแล้วเอากับปั้นตีฝา เทิงตีเสาซั่น
อืม
เอาข่อยบ่ได้เฮ็ด
โอ้ในความรู้สึกรู้สึกของพระครูนี่บ่
เอาเห็นเบิดซุคนล่ะทั้ง
เห็นว่าสุคนนั่นน่ะ
เออทั้งนั้นเพิ่นทายกแก่นล่ะเห็นข่อยก็นั่งเอากับปั้นตีเสาอยู่ปูปูอยู่ซั่น
ที่จริงเจ้าบ่ได้เฮ็ดหยังบาดนี่
บ่ได้เฮ็ดข่อยก็นั่งเว้าอยู่ว่าข่อยตีคันข่อยตีมันก็มุนเบิดแล้วตัวตู้ดำว่าสวมแล้วตีนั่นอันมือได้เอาหอบถุงปุ๋ยออกมา
อืม อื
<laughs> นี่เด้ตู้แก่นก็นั่งอยู่หั่น
ม
งวดนั้นมันให้บ่ได้ว่าซั่น ไปท่วงใส่หน้าใกล้ๆกันเขาไปซื้อเขาบ่เอาเขาไปเลี้ยงเพิ่นจักเที่ยว่าซั่น
โอ้ความหมายนั่นติ
ว่าเขาท่วงคือว่าเขาท่วงเขาบ่ได้ท่วงเขาบ่ได้เฮ็ด
เว้าแล้ว ที่ฝันนี่ ปู่มีแต่ปู่ไผ่มันบ่ไปบอก
ปู่ไผ
ในในความรู้สึกวันเอาไป
แต่ว่าปู่ดูลนี่เพิ่นสิผู้ใหญ่ๆดำๆ ขึ้นไปมื้อนั้นย่างอ้อมเถียงนาข่อย ปู่ดูลเจ้าจักตัวดูล
ครับครับดูนรู้จักอยู่
อันพูดผู้บักใหญ่นางเสลอเขาก็เลยนอนเบิ่งไปหยังล่ะถาม เมื่อรอเบิ่งนี่ล่ะว่าซั่นมาเบิ่งหน้าว่าซั่น
อืม
เมื่อนั้นมันออกแบบหนึ่งบ่เพิ่นว่ามีอันปลาอยู่หั่นหนองหนึ่ง พอมารอเบิ่งหนองปลาซั่น เอ้ามันเป็นแต่มีปลาบ่ล่ะมีว่าซั่น ปลาหนองหนึ่งอ่า บัดนี้ผู้หนึ่งย่างขึ้นมาส่งสิเหยียบนี่ข่อยนะ บัดนี้ผู้นั้นก็เลยเหลียวเบิ่ง เหยียบไว้ข่อยแน่นหน้าเอิกหันใจบ่อิ่มข่อยเลยพลิก เหยียดขาออกไปข่อยเลยพลิกขึ้น ไปหยังล่ะพ่อ เอามารอเบิ่งหนองปลาซั่น มีปลาหนองหนึ่งนี่หั่น พ่อสิมารอเบิ่งเอามันเป็นแต่มีบ่ล่ะซาลูกนอนนี่คือบ่มีปลา มีหั่น มันงอนออกแปดหนึ่งเด้ มีหั่น
งวดนั้นออกแปดหนึ่ง
เออมันออกแปดหนึ่ง ปูเราบังปูปูไผเราบ่ให้ตรงดอกเราบัง
อืม
ไปหาลูกกัน เมื่อวานนี่ก็ไปไปสองคนมีอารักขาเพิ่นผู้น้อยๆแต่ว่าขึ้นไปว่า ที่แรกเราไปนั่งอยู่ซาเล้ง เกี่ยว
ในฝันในฝันมันบ่
เออในฝันข้อยก็นอนอยู่เทิงเถียงนาจังซี่เนาะ
มื้อวานนี่ติ
เออมันขึ้นว่าน ข้อยนอนอยู่เทิงๆรถซาเล้งข้อยจอดไว้นี่รถไถก็จอดอยู่นี่ หมาก็บ่เห่าเด้มื้อนั้นหมาข้อยเก้าโตพุ่นว่าอย่างยังบ่เห่า
อืม
บัดนี้ว่าเกี่ยวบ่เลขว่าซั่น ก็เลย เงยคอในความฝัน ไปยังเหรอ บัดนี้ผู้นั้นว่าเอากระดาษมาว่าซั่น มีปากกาบ่ย่างขึ้นไปไปนั่งอยู่หัวบันไดเขาก็ออกมานั่งนำเพิ่นละ มานั่งอยู่หั่น บัดนี้เขียนเขียนได้แต่เลขสามก็เลขห้า
อื
แต่ว่าผู้เว้าก่อนว่าอั่นหกห้าเด้อว่าซั่นผู้เว้าไว้ก่อนผู้เพิ่นนั่งอยู่ซาเล้งว่าหกห้าเด้อ บัดนี้เขียนเห็นตั้งแต่ สามกับห้า
คันอยาก เดี๋ยวว่าคันอยากนั่งศาสตร์ก็ถือศาสตร์มาพร้อม
เออเอาจั่งซั้นล่ะพ่อสวคันจั่งซั้นล่ะก็คือนี่ล่ะเพิ่น
บอกความฝันนั่นเท่าเท่าเท่าความฝันให้ฟังอีกแน่เพิ่นบอกตัวใดก็
เพิ่นเขียนเพิ่นว่าสิเอาบ่เลขว่าซั่น บัดนี้ ผู้นั่งอยู่ซาเล้งเพิ่นว่า หกห้าเด้อว่าซั่นมึงไปหาปากกากับอันนั้นมาลูกนอนอยู่เทิงเถียงนานะ เพิ่นเลยเขียนสามขึ้นก่อนบัดนี้ กับเอาหามาไว้ที่หลัง ข้อยก็เลยว่าโอ้เขียนมันแกล้งๆแน่ตายยังบ่เห็นห่วงว่างี้ เพิ่นก็เขียนอ๋อมันเป็นหลุม มึงเอาสองใส่ก็ได้ตัวว่าซั่น จักสิเอาสองใส่ใส่ก็บ่ฮู้แต่ว่าสามนี่เห็นชัดแล้ว
ในในความรู้สึกของเจ้าว่าเป็นเลขตัวใดก็
เพราะว่าห้าสามน่ะ
ห้าสามสามห้าอันบ่
เออ แต่ว่าเพิ่นว่า
ถ้าสามตัวสามตัวก็มี
คือมานั่ง
เพิ่นว่าเอาสองใส่ก็ได้ตัวซั่น
อืม
จักสิเอาสองใส่จัง
สองสามห้าเป็นสั้นบ่
ก็บ่รู้แต่ว่ามันเขาของซั่นเพิ่นเพิ่นเขียนให้แต่ว่าสามสัตว์มันบ่
อืม
บัดนี้มาตัวห้านี่ก็ห้าบัดนี้เพิ่นว่าเอาสองใส่ก็ได้ตัวเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
ก็สิเป็นห้าสามสองไปสั่นบ่หรือสองสามห้า
เออนี่ล่ะมื้อคืนก่อนนี่เด้
ไปจั่งสั่นบ่บ่ในความรู้สึกของเงินแต่จอยไหม
ข้อยตีใส่ว่าเป็นห้าสามสอง
ห้าสามสองอืมเอาพอจอยเราว่าเป็นห้าสามสองเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาก็ขอบคุณพอจอยหลายๆครับขอบคุณครับ